คนเดียวเต็มกะต่าพี่น้องเอ้ย หญิงเจนพาหมานมื้อนี้ โอ้ย
นี่ โอ้โห มาปึ๊บก็แม่นเลยเนาะ
อื้อหือ โอ้ ช็อตเด็ดเลยนะ เออ มาไกลเลย โอ้ ต้องไอ้เลาะเจ้าลำให้คอยไหลกองกระบืน
นี่อีกนี่
แกะเลย
อันใหญ่มันหล่นมาจากตรงนี้เมื่อกี้น่ะ
ไล่เพียงกองไอ้เลย ให้อีกกี่นะไก ต้องไล่จกแต่ เออ นะไกเลย
โอ้โห ตรงนี้ สุดยอด
อื้อหือ
มันยังเป็นของเรา
ขายาวแท้
โอ้โห ขา
มีลูกเล็กด้วย สร้างติดมาแล้ว โอ้
มีอีกดอกนึง เขามาเห็นเลยอ่ะ
เจอ
นี่
โอ้
โห
อะไรจะขนาดนี้
หมานแต่เห็ดนี่เถอะวะ
โอ้ ป๊าด ป๊าด อื้อหือ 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 ป๊าด โอ้ อื้อหือ สวยเกินต้าน ดึงได้บ่ โอ้โห เห็นไหม
เดี๋ยว
ป๊าด
นี่อีก
นี่ โอ้ ได้บ่ อึ๊บ ป๊าด
ดูดิ
โพดโพ บักโม่บักแตง คือใหญ่เอาเหลือแท้ โอ้
ดูดิ
อ่ะ นะ
เก็บอันนี้ก่อน
อ่ะ
อุ้ย
นัว
กบ ตกใจกบ
โอ้ย
ไหน
เก๊แกง เออ
เดี๋ยวไปตัดขาอยู่บ้าน
ใช่
ต่อไปเราก็จะมาเก็บดอกใหญ่
โอ้
โอ้โห มันมือจริงๆ ว่ะ
เออ ป๊าด
ไหน
นี่
นี่
และนี่ก็คือผลงานของเราวันนี้ โอ้ย เห็ดไข่สวยๆ เลยจ้า แล้วเจอกันใหม่ ขอตัวกลับบ้านก่อนครับ บ๊ายบาย